คุณรู้ไหมว่าทำไม The Icon Group จึงเป็นบริษัทขายของออนไลน์อันดับหนึ่งในประเทศไทยสิ่งที่คุณกำลังจะได้เห็นคือสิ่งที่พวกเราคิดพัฒนาและทำให้มันเกิดขึ้นและความสำเร็จทั้งหมดนี้ควรจะเป็นของคุณ ไอคอนกรุ๊ปบริษัทที่เกิดขึ้นมาเพื่อปฏิวัติวงการการขายของออนไลน์รูปแบบใหม่ด้วยระบบ dropship fulfillment ไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องแพ็คของไม่ต้องออกไปส่งของเองให้ยุ่งยากเพราะบริษัทจัดการให้ทั้งหมดจากความมุ่งมั่นและตั้งใจของคุณพ่อวรัตน์ผลวรัตน์วร,วร,รกุลผู้ก่อตั้งดีไอคอนกรุ๊ปขึ้นในปีพศ2561มีเป้าหมายสําคัญในการส่งต่อความรู้ความเข้าใจในการทําธุรกิจบนโลกออนไลน์อย่างถูกวิธีโดยทุ่มทุนกว่า300ล้านบาท ในการสร้างโรงเรียนสอนธุรกิจออนไลน์ที่ล้ำสมัยที่สุดในประเทศไทยเพื่อใช้เป็นสถานที่บ่มเพาะให้ตัวแทนได้เข้ามาเรียนรู้ฟรีสอนตั้งแต่วิธีการเริ่มต้นธุรกิจบนโลกออนไลน์จนกระทั่งกลายเป็นนักธุรกิจออนไลน์ระดับมืออาชีพไม่เพียงแต่ให้ความรู้เท่านั้นแต่เรายังมีโครงการมอบรถยนต์ประจำตำแหน่ง Mercedes- Ben z s l ์ K, ให้กับตัวแทนจำหน่ายมาแล้วมากกว่า40คันและตั้งเป้าหมายจะแจกให้ถึง100คันภายในปีนี้ The i ค o อนกรุ๊เป็นสัญลักษณ์ของธุรกิจอาหารเสริมสีขาวที่ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคเราจึงคัดสรร Active Ingredients สารสกัดนวัตกรรมนำเข้าเพื่อผลิตสินค้าคุณภาพสูงที่ควบคุมมาตรฐาน GMP, GMP, PICs, h าลา l และผ่านการตรวจสอบจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือออยอภายใต้แบรนด์สินค้าบูกและเปิดตัวสินค้าแรกคือบูมคอลลาเจนที่คัดสารสรสารสกัดเกรดพรีเมียมถึง36ชนิดมารวมไว้ในหนึ่งเดียว พลิกโฉมวงการธุรกิจออนไลน์ด้วยการเปิดตัวแบรนด์กาแฟเพื่อคนรักสุขภาพรูปคอฟฟี่ที่ได้หนุ่มมาดเข้มอารมณ์ดีอย่างคุณบอยประกอบมาเป็นพรีเซนเตอร์ปลูกกระแสคนรักผิวเจ้าของฉายาหล่อขั้นเทพคุณโดมประกอบหล่มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์บูมกลูตาช็อตปกป้องเสริมภูดต้านทานให้แข็งแรงด้วยบูมวิตซีที่ได้สามีแห่งชาติอย่างคุณป้องนวัดมาเป็นพรีเซนเตอร์และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวใหม่ล่าสุดบูมดีแน็ก ที่ได้ซูเปอร์สตาร์อย่างคุณเวียสุกุลวัฒน์เป็นพรีเซนเตอร์พร้อมเปิดตัวผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารมวลชนคุณกันกันตถาวอรดพิธีกรอันดับหนึ่งของประเทศไทยมาทำหน้าที่บอกเล่าข่าวสารประชาสัมพันธ์และดูแลภาพรวมการสื่อสารขององค์กรทั้งระบบสร้างปรากฏการ์ดีไอคอนฟิโนมินอนปูพรมสื่อโฆษณาเอาออกโคมป้ายบิวบอร์ดครอบคลุมสูงสุดทั่วประเทศไทยด้วยการทุ่มทุนกว่า250รล้านบาทเพื่อสร้างการรับรู้และสร้างความไว้วางใจให้กับผู้บริโภค ในปี2,564เก้าสู่แบรนด์อาหารเสริมอันดับหนึ่งสร้างยอดขายมากกว่า5,000ล้านบาทและขยายธุรกิจออกสู่ตลาดต่างประเทศพร้อมทั้งตั้งเป้าหมายทะยานสู่ยอดขาย10,000ล้านบาทภายในระยะเวลา5ปีจากทั้งหมดนี้ดีไอคอนกรุ๊ปจึงถือเป็นสัญ,ญลักษณ์ของการเป็นต้นแบบของธุรกิจออนไลน์อาหารเสริมสีขาวที่พร้อมจะส่งต่อสินค้าคุณภาพมาตรฐานะระดับสากลเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้คน และนี่คือความสำเร็จทั้งหมดที่คุณจะได้รับมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับและร่วมสำเร็จไปด้วยกัน